แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะครับ ร้านอาหารร้านริมนาสาคูครับ นี่ ร้านอาหารข้าวราดแกงนะครับ อันนี้เป็นป้ายนะ ร้านริมนาสาคูครับ ก็จะมีซุ้มนี่นะครับ มีซุ้มนี่ นี่คือร้านอาหารเนาะ ร้านข้าวราดแกง เราไปดู เมนูอาหารนะครับ นี่ เนาะ ก็จะมี อาหารนะครับนี่ ไข่ดาวนะครับมีผัดกะเพรา อาหารใต้นะครับอาหารใต้ นะครับ มีของหวานให้ด้วยนะครับนี่ มีขนมฟรีด้วยนะครับ นะฮะ มีขนมฟรีมีน้ำไม่ฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู อันนี้เป็นท้องนานะครับ มีซุ้มด้วยนะ มีซุ้มนั่งกินข้าวนะครับ เป็นซุ้มนะครับเป็นซุ้ม นี่นะฮะ ก็จะมีสวนอันนั้นเป็นดอกปอเทืองนะครับลุงแล้วก็ มีพริกนะ อันนี้ช่วงที่เรามาช่วงหน้าฝนก็จะเป็นท้องนานะครับก็จะเป็นนานะครับปลูกข้าวนะครับ อันนี้หน้าแล้งเขาก็เลยปลูก ต้นปอเทืองนะครับอันนี้ นี่ค่ะอันนี้คือดอกปอเทืองนะเหลืองๆ นี่ฮะ บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ข้าวราดแกงก็ห้าสิบบาทนะครับกับข้าวสองอย่างแล้วก็มีน้ำพริกกะปิให้ด้วยนะครับแล้วก็มีของหวานมีน้ำเปล่าครับ นี่ฮะ กับข้าวอร่อยนะครับราคาไม่แพงครับมีของหวานให้กินด้วย นี่ก็จะเป็นบริเวณนี้ เนาะ นี่นะเขาก็จะปลูก ต้นไม้ปลูก อันนี้ก็จะเป็นซุ้มที่นั่งนะครับ นี่ฮะ ร้านอาหารริมนาสาคูนะครับอาหารถูกนะครับไม่แพง ของถูกที่ภูเก็ตก็มีนะไม่ใช่มีแต่ของแพงนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ ที่นั่งกินข้าวนะครับ นี่ฮะภายในร้านนะครับ อาหารหลักสิบนะครับแต่เป็นวิวหลักล้านนะครับวิว เป็นที่นั่งนะนี่
ร่ำรวย
ลมเลยนะครับมีสมมี วิวให้ชมนะครับวิวหลักล้านนะครับอาหารหลักสิบ หลักสิบนะครับนี่ มีน้ำพริกน้ำพริกกะปิอร่อยนะครับนี่แล้วก็ของหวานอร่อยมาก
ของหวานฟรี
ของหวานฟรีเติมได้ไม่อั้นนะครับ บรรยากาศภายในร้านก็ ใครมาภูเก็ตก็อย่าลืมมาที่ร้านอาหารนี้ได้นะครับร้านริมนาสาคูนะครับ อยู่ทางที่จะไปหาดในทอนนะครับเราถ้าจะไปหาดในทอนต้องเลี้ยวขวานะเราก็ตรงมาหน่อยครับร้านอาหารจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
ที่ครัวริมนาสาคู
วิวสวยมาก
ครัวริมนาสาคู
กิน กับกินอาหารไปด้วยแล้วก็ดูวิวไปด้วยนะครับแบบอิ่มทั้งอาหารอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งตานะครับ
อันนี้ถ้ามาหน้านาตรงนี้จะเป็นนา
นี่นะ บอกแล้ว
ตาขวา
อ่า
ถ้าหน้าเขาทำนา
ถ้าอยากถ้าอยากจะดูนาข้าวเราต้องมาช่วงหน้าฝนนะครับประมาณเดือน สิงหากันยาตุลานะครับก็จะเขาก็จะทำนานะครับจะปลูกข้าว อันนี้มันหน้าแล้งเขาก็เลยปลูกดอกปอเทืองแทนนะครับ บรรยากาศน่านั่งมากนะครับบรรยากาศดี วิวสวย โอเคงั้น อย่าลืมนะครับใครมาภูเก็ตถ้าต้องการของถูกและอร่อยอย่าลืมมาที่ร้านอาหารครัวริมนาสาคูนะครับ